ดีพี่ๆสื่อมวลชนครับ เดี๋ยวจะรบกวนเวลาอีกสักนิดเดียวครับ ในประเด็นที่เป็นที่สนใจกันเมื่อวานหลังจากการประชุมพรรคนะครับ ในเรื่องของ3งูเห่านะครับ ผมไม่อยากให้มีความเข้าใจผิดทางสังคมจากสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะขออนุญาต แสดงจุดยืน แล้วก็ชี้แจงสักนิดหนึ่งครับ ว่า สำหรับผมในฐานะเลขาธิการพรรคนะครับ ในเชิงของพฤติกรรมของ3ท่านนี้ในอาทิตย์ที่แล้วตอนโหวตเนี่ย ก็มีการรวมตัวกันนั่งรวมกัน3คน แล้วก็ฉีกตัวออกไปจากทางพรรค ก่อนที่จะโหวตออกมาเหมือนกัน แล้วเนี่ยเบื้องต้นสำหรับผมเนี่ยคำชี้แจงของทาง3ท่านนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นการโหวตผิดเนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่าผมไม่เชื่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราต้องให้ความสำคัญให้ความเป็นธรรมแล้วก็มีกระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียด เพราะว่าสำหรับพรรคภูมิใจไทยครั้งนี้เนี่ยผมเรียนตามตรงว่า มันยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของงูเห่า สำหรับสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน ที่มีข้อสงสัยมีความกังวลในเรื่องของการที่พรรคและรัฐบาลถูกครอบงำ แล้วผู้ที่ครอบงำนั้น กำลังถูก ทั้งประชาชนและก็หน่วยงาน ในเชิงของกฎหมายเนี่ย สงสัยนะครับแล้วก็ วินิจฉัยหรือพิจารณาอยู่ว่าเป็นภัยต่อประเทศชาติหรือเปล่า สำหรับพรรคภูมิใจไทยที่อยู่ร่วมรัฐบาลกับข้อสงสัยนี้ไม่ได้นั้นเนี่ยแน่นอนต้องอยู่ร่วมบ้านด้วยไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่า ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับมันก็ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องตรวจสอบให้ละเอียดแล้วก็ตั้ง คณะตรวจสอบที่เรามั่นใจว่าเป็น เลือดแท้ของพรรคภูมิใจไทยที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของเราในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้ง3ท่านนะครับก็อยากให้เข้าใจตรงกัน แล้วก็ สำหรับในอนาคตข้างหน้านะครับ ผม มั่นใจว่าอาจจะมีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้หรือความพยายามที่จะก่อให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็อยากจะฝากไปบอก แต่ละท่านที่มีความพยายามที่จะทำตรงนี้เพื่อสร้าง ภาพลวงตาหรือความรู้สึกของเสถียรภาพของรัฐบาลปัจจุบันเพิ่มขึ้นเนี่ย ว่าขอบคุณครับ ขอบคุณที่ท่านทำให้พวกผมได้เห็นนะครับว่าใครในพรรคภูมิใจไทยที่ อาจจะมองเห็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัว หรือว่าเงินสำคัญกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้สำคัญที่สุดหากเราอยากที่จะ สร้างหรือทำให้พรรคภูมิใจไทยกลายเป็นสถาบันทางการเมืองที่มั่นคงและมีอุดมการณ์ที่ชัดเจน หากไม่มีพวกท่าน ผมคง ล้างเลือดเสียออกไม่ได้ แต่ครั้งนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ตัดสินนะครับว่า3ท่านนี้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ แต่บอกเฉยๆว่า นี่คือจุดยืนของพวกเราแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทำให้ผมได้เห็นชัดขึ้น
ในฐานะเลขาธิการพรรคก็จะถือว่าการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเสร็จแล้วส่วนตัวอาจจะต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
ปัจจุบันตอนนี้เราก็ไม่ให้มาทำกิจกรรมร่วมกับพรรคแล้วนะครับเคสเดียวกับกรณีของท่านเอกราชนะครับแล้วก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกต้องให้เกียรติครับก็ เราต้อง ผมว่าความจริง สำคัญที่สุดเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อนครับ
กระบวนการตรวจสอบหลังจากนี้พรรควางแนวทางว่าอย่างไรบ้าง
ผมไว้ใจท่านชฎาครับแล้วก็อีก2ท่านเป็นเลือดแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งคณะ3ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแล้วผมมั่นใจในสิ่งที่ทั้ง3ท่านนี้จะดำเนินการก็เดี๋ยวรอชมครับ
ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยจะวางมาตรฐานนี้ไว้
ปิดกั้นไม่ได้ครับปิดกั้นโดยตัวพรรคหรือจากผมนี่ปิดกั้นไม่ได้อยู่แล้วครับ วิธีเดียวที่จะปิดกั้นได้คือตัวของสสแต่ละท่านเอง ท่านต้องมานั่ง คิดและพิจารณาว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวท่าน แล้วสิ่งนั้นมันคือประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและชาติบ้านเมืองหรือเปล่า หากใช่ผมเชื่อว่าไม่มีใครตัดสินใจรับเงินหรอกครับ หากใช่ผมเชื่อว่าไม่มีใครตัดสินใจที่จะ ในสถานการณ์นี้นะครับ เปลี่ยนไปสนับสนุนรัฐบาลชุดปัจจุบันเพราะฉะนั้นถามว่าผมห้ามอะไรได้ไหมไม่ได้หรอกครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกท่านลองคิดดูว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
ที่เลขาบอกว่าอาจมีสัญญาณคล้ายๆแบบนี้อีก
เบื้องต้นเรามีการตรวจสอบเส้นทางการเงินรู้เหรอคะว่า
อันนี้ปล่อยเป็นตามกระบวนการของผู้ตรวจสอบครับแล้วก็จริงๆหนึ่งในผู้3คนที่ก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วพอสมควรแต่ผมขออนุญาตปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของคณะตรวจสอบ นะครับไม่อยากให้มีข้อมูลที่บิดเบือนรั่วไหลแต่เพียงอยากจะแสดงจุดยืนของพวกเราว่าเรารู้สึกยังไงนะครับ
ทางพรรคมีตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของแต่ละสสยังไงด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวอย่างที่บอกครับย้ำเหมือนเดิมเป็นคณะตรวจสอบให้ตรวจสอบนะครับแต่ผมว่าทุกคนตอนนี้ผมว่าทุกคนแหละครับไม่ใช่แค่ผมนะครับทุกพรรค น่าจะอย่างน้อยๆผมคิดว่าควรจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้พี่น้องประชาชน ตื่นรู้ตื่นตัวแล้วก็ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิด ผมหวังว่าแล้วกันครับว่าไม่ใช่แค่พรรคพวกผมแต่ว่าทุกๆพรรคจะเห็นแล้วก็ให้เกียรติ ความสนใจความ ตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมกับการเมืองของพี่น้องประชาชนเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าท่านไม่เห็นสิ่งนี้เนี่ย มันก็จะเป็นภัยต่อท่านเองแหละครับ
ที่เลขาบอกว่าอาจ
ใช้เวลาสอบสวนนานเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบครับอันนี้ต้องแล้วแต่เนื้อหาถูกไหมครับคดีแต่ละคดี ครับผม
ค่ะ
แล้วอีก 6
กว่าจะถึง
ที่บอกว่าอาจมีสัญญาณคล้ายๆแบบนี้อีกในอนาคตคือมันมีอะไรเป็นเครื่องบ่งชี้แล้วก็คือนอกจาก3คนนี้มันมีสัญญาณอะไรคะว่า
ท่าน
เครื่องบ่งชี้ที่ชัดเลยคือความไม่มั่นใจในเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้ครับผมไม่ต้องไปสืบหรือไปดูว่าพรรคผมเป็นยังไงเลยครับ ตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ เราได้เห็นในการตัดสินใจในการกระทำในหลาย ๆ เรื่องแล้วรู้สึกไม่มั่นใจในเสถียรภาพแน่นอนครับเขาต้องมีวิธีการหลายวิธีการที่จะพยายามทำแบบนี้เพิ่มเติมถูกไหมครับ
มาตรการเด็ดขาดที่สุดที่พรรคจะดำเนินการคืออะไรครับ
ถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบแล้วมีหลักฐานชัดเจนแล้วนะครับแน่นอนก็ต้องดำเนินการในเรื่องการขับออกเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของคดี ก็จะมีการดำเนินการทางกฎหมายเช่นกันด้วยครับแล้วแต่เคสนะครับว่าแต่ละเคสเป็นอย่างไร
อีก 6 ท่านที่มีได้รับข้อเสนอเหมือนกันนะครับว่า8 ถึง 9 หลักตอนนี้จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบด้วยไหม
ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรใดๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงที่ ผมบอกแล้วว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย แม้กระทั่งจะมีการติดต่อมาหรือไม่หรือปัจจุบันวันนี้เขาคิดอย่างไร นะครับทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนใจได้เขาอาจจะคิดได้ก็ได้มันอาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ว่าวันนี้เขาโดนทาบทามแล้วแสดงว่าเขาเห็นด้วยเห็นชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตามสถานการณ์ปัจจุบันไปเรื่อยๆแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าจะไม่มีออกไปอีกนะ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวเช่นกันและอย่างที่บอกผมก็ยินดีด้วยครับว่าน่าจะเป็นเรื่องดีต่อพรรคสำหรับอนาคต
มันมีข้อมูลไหมครับ มันมีข้อมูลว่าได้รับการติดต่อมาจากคนกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวกันอย่างเดียวครับหลายกลุ่มด้วยครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านครับขอเรื่องนึงนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอเรื่อง
เขากระโดงหน่อยค่ะ
ที่มท2จะเดินหน้านะครับมท1บอกว่าสั่งการให้ตรวจสอบเรื่องพื้นที่เขากระโดง
ครับ อันนั้นเรื่องนี้จริงๆผมว่าหัวหน้าก็พูดชัดเจนแล้วนะครับพวกผมก็ชัดเจนมาโดยตลอด ว่าเรายินดีที่ตรวจสอบเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่างนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าจะให้ผมอธิบายเรื่องนี้ว่าทำไมผมถึงมั่นใจมากๆว่าสุดท้ายความจริงเนี่ยจะประจักษ์แล้วก็ปกป้องทุกคนที่ได้รับข้อกล่าวหานี้ จริงๆมันต้องย้อนไปเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เลยของในหลวงรัชกาลที่5รัชกาลที่6แต่ว่าผมคงไม่รบกวนเวลาพวกท่านในวันนี้นะครับในเชิงกฎหมาย แต่ว่าเอาเป็นว่าพวกผมมั่นใจว่าในเชิงข้อเท็จจริงเนี่ย มันเป็นสิทธิ์และเป็นที่ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่การรถไฟนะครับอันนี้เบื้องต้นก่อน แล้วก็ผมเชื่อว่าความจริงจะประจักษ์ชัดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดแล้วกันครับ ถามว่า ถ้าเรามา สมมุติก่อนแล้วกันสมมุติว่าผมผิดสมมุตินะครับ ในข้อ สังเกตหรือในข้อกล่าวหาต่างๆที่ทุกคนบอกมาเนี่ยอย่างการจ่ายค่าปรับ 500,000 ต่อปีที่ถ้าจำไม่ผิดเคยมีที่เขานำเสนอมาถามว่าพวกผมจ่ายได้ไหมครับ สบายๆอยู่แล้วนะครับ ถามว่าที่ดินที่ ไม่ได้อยู่บนเขากระโดงด้วยใน 5,000 ไร่ที่เป็นของตระกูลผม ที่มีเป็นสัดส่วนแค่เพียงนิดเดียวนะครับใน 5,000 ไร่นั้น กระทบธุรกิจครอบครัวผมไหมครับถ้าผมจะจัดการ ยกคืนให้แล้วก็ ปรับเปลี่ยนสถานที่ไม่กระทบนะครับ ถ้ากระทบก็อย่างมากแป๊บเดียวนะครับ คำถามที่ผมอยากจะถามคือ แล้วทำไมล่ะครับพวกผมจะต้องยืนหยัดอยู่แบบนี้ในสถานการณ์นี้ ให้มันมีข้อคอรหาให้มีปัญหาทางการเมืองกระทบพรรคผมขนาดนี้ อยากให้ฝากเป็นข้อคิดครับ สำหรับพวกผมเนี่ยเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดพวกผมเนี่ยในฐานะพ่อเมือง ยัง ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อพี่น้องประชาชนแล้วเราแพ้คดีนี้หรือยอมคดีนี้เนี่ยเอาแค่ตัวพวกผมรอดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านตาดำๆในจังหวัดบุรีรัมย์อีก 4,000 กว่าไร่ครับ เขาไม่มีทางสู้แน่นอนครับ นั่นคือเหตุผลที่พวกผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ ถามว่าเงินนิดเดียวในการเคลียร์เรื่องนี้ให้จบในเชิงของทางกฎหมายนะครับ จ่ายค่าชดเชยนะครับไม่มีปัญหา ที่ดินนิดเดียวมีปัญหาไหมครับไม่มีปัญหา มันเป็นเรื่องนี้ต่างหากว่าทำไมผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับผมเชื่อว่าความจริงจะประจักษ์ครับผม
ท่านเลขาคะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอย้อนกลับมาเรื่องงบนิดนึงค่ะ
เรื่องงบผมว่าสสแนนพูดหมดแล้วนะครับ
ในเรื่อง ค่ะอยากมันจะกลายเป็นหนังคนละม้วนกันไหมคะเพราะว่างบที่ผ่านมาที่ลงไปส่วนใหญ่ก็กลับไปสู่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเอง
อันนี้พี่พูดเองนะไม่ใช่ผมนะ ผมไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้
เพราะส่วนใหญ่เป็นกระทรวง
ผมว่าพี่ก็รู้อยู่แล้วครับผมว่าตรวจสอบในเชิงข้อเท็จจริงดีกว่าไปดูในตัวเลขและนำเสนอไม่ต้องให้ออกมาจากปากผมหรอกครับให้ข้อมูลให้ความจริงเป็นคนพูดนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ